จากการที่เนื้อหมูมีราคาแพงส่งผลให้สารทจีนปีนี้ประชาชนหันไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์ประเภทอื่นแทนเพิ่มมากขึ้นขณะที่บางรายลดปริมาณในการเลือกซื้อเนื้อหมูน้อยลง นักศึกษาปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารธุรกิจรุ่นที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดโครงการสัมมนาวิชาการเรื่องเปิดโลกทัศน์สู่แนวคิดอนาคตประชาคมอาเซียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศึกดวลแข้งหญิงชุดปลีโอลิมปิกยกพลบุกจังหวัดจันทบุรีลงสนามอุ่นเครื่องกับทีม วี ไอ พี จันทบุรีผลเสมอสามประตูต่อสาม สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะจากการที่ในปัจจุบันค่ะเนื้อหมูมีราคาแพงนะคะส่งผลให้สารทจีนปีนี้ประชาชนหันไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์ประเภทอื่นแทนเพิ่มขึ้นนะคะขณะที่บางรายลดปริมาณในการเลือกซื้อเนื้อหมูน้อยลงค่ะ ผลพวงจากการที่ราคาข้าวของแพงผู้บริโภคหลายรายจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยและรวมถึงการปรับเปลี่ยนการบริโภคเพื่อเป็นการเอาตัวรอดในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นเดียวกับวันสารทจีนประจำปีนี้ที่มาตรงกับช่วงเนื้อหมูที่มีราคาแพงผู้บริโภคบางรายจึงต้องลดปริมาณการเลือกซื้อเนื้อหมูน้อยลงขณะที่บางรายได้หันไปเลือกซื้อเนื้อสัตว์ประเภทอื่นแทนส่งผลให้แม่ค้าที่จำหน่ายเนื้อหมูในตลาดอำเภอเมืองจันทบุรีได้รับผลกระทบไปตามๆกัน
ก็ทำให้ยอดขายที่ร้านลดลง ลูกค้าหายไป ก็เยอะเหมือนกันนะคะใช่
มันก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ไก่มันถูก อืม คนก็หันไปซื้อไก่ดีฝ่า ก็ลดเหมือนกันนะ มันเป็นช่วงๆอ่ะ บางคนถ้าเกิดไม่มีงานนะนะเขาก็ลด แต่ช่วงเรามีงานเขาก็ซื้อเยอะ เออเป็นช่วงๆแพงไงเขาก็ต้องซื้ออย่างเงี้ย
สอดคล้องกับผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ได้ทำการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายในช่วงสารทจีนปีนี้พบว่าประชาชนส่วนใหญ่กว่าร้อยละหกสิบห้าระบุว่ามีสินค้าแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ผลไม้หรือโดยเฉพาะเนื้อหมูซึ่งจะส่งผลให้ปีนี้มีการซื้อหมูไปไหว้ลดลงและหันมาเลือกซื้อเป็ดไก่แทนโดยมีผลสำรวจระบุว่าส่วนใหญ่นะคะร้อยละ ห้าสิบหกจุดสี่ จะซื้อเนื้อหมูในปริมาณที่ลดลงแต่จะหันมาซื้อเป็ดและไก่มากขึ้นคือร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด แต่อย่างไรก็ตามกลับพบว่าปีนี้จะมีการใช้จ่ายในช่วงสารทจีนเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ ห้าจุดสอง หรือมีเงินสะพัดกว่า สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ